สวัสดีจ้าดิฉันเองหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานดิฉันขอบ่นสักเรื่องหนึ่งได้ไหมกรุณาหยุดบูลลี่ที่เรื่องที่ฉันเล่นได้แล้ว อีอลิสอีเตีย โอเคฉันน่าจะตายก่อนเพื่อน มันปามิจิ แกอยู่ที่ อีเตี้ย ฉันน่าจะตายก่อนเพื่อนแล้วฉันขอกลับบ้านกันนะ กลับก่อนนะ แล้วตามฉันมาทำไม มานี่ฮายาเตะอ้าว นี่ไงมาแล้วออกมาออกไม่แกไปไม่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  อีฟี่โปรดใจเย็นมันมาแล้วอีลิฟอีหน้าหนังกีแล้วฉันปาไปใส่ใคร อี ปาเบี้ยวทุกรอบเป็นอะไรก็ไม่รู้อีฟี่ อุ๊ยเลิศนะ เก่งมากวอไฮเอาไป10 เต็ม 10ไม่เหมือนกัน ว้าวได้ไง อีลิสเตียไม่แล้วอย่ารู้สรรหาที่วาง ไปตาย อีปลาหัวเขียวมาแอบใส่ชุดนักเรียน มันไม่ ในเมื่อไม่มีตัวอะไรมาขัดขวางเอ้ย ขอถอนคำพูดมีตัวมาขัดขวางละไปตาย ว้าวเราทำได้ไงเนี่ย อีเตี้ยไม่ต้องหนีไม่ต้อง หนีไม่ให้หนีไม่ หนีไม่ได้ ว้ายฟี่เดินไปไหนไม่ ไม่ ติดหิน ว้าว ได้ไป กลับไป กลับไป เลิศ ตีมันใช่ตีไปตีไป มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วอีนินจาแอปอีเกรุกอี อีทอมหัวไก่ ไม่แล้วอีเตี้ยอีป้อมอีดโอเคฉันน่าจะตายนะแต่ตอนนี้แหละ พลังลำแสงมิจิ โอเคตายบอ ตีมันสิตีมันมันเป็นแค่เกรุก มาแล้วอีป้าแอปใส่ชุดนักเรียนแต่ความจริงก็คือป้า ยังไงก็ป้าใส่ชุดนักเรียนก็ป้า ได้ไหมมันเป็นแค่อีเตี้ยจัดการมัน ได้ไหม อีดอก โอเค มาสิ มาสิ มาแล้วอีป้าแอปใส่ชุดนักเรียนอ้าวว้ายไปตายไป จึ๊บอ่ะ มันมาแล้วอี ชุดรีไซเคิล ว้ายว้ายอุ้ยได้ไงวะ ว้าวฟีทำได้ไงเนี่ย ทำได้ไงไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือแบบโอ้ ได้ไหมปิดป้อมได้ปะ ได้ปะ ปิดได้ไหมเนี่ย เฮ้ยตีโอเนต ทำไมเนต เคจบได้แหละจบเลยจบพอละจบขี้เกียจละอ้าว ว้าวเป็นไปได้ยังไงวะ ว้าวขึ้นมาแล้วดีใจจัง โอ้ย เล่นรูอี้มา3 4ไม่ใช่3 4 5ตาติดแล้วคือแบบว่าแบบได้เหรียญทอง support มา5ตาติดทั้งที่ ลัดคิวชาวบ้าน